สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี นี้เราจะมาดู หัวของกวักมรกตที่เรา ที่เราชำไว้สองเดือนแล้วนะคะ ตัวนี้ชำไว้สองเดือนแล้ว เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูหัวนะคะว่า เราชำสองเดือนหัวเขาจะมี ขนาดประมาณใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็คืออยู่ที่เรานะคะเพื่อนๆว่าเราจะทำ จะทำไว้ระยะเวลาเท่าไหร่ บางคนก็อยากให้หัวใหญ่ก็ทำไว้ สองถึงสามเดือนก็ได้ค่ะ บางคนก็ทำ ทำไว้แค่เดือนเดียวก็ได้ แต่อันนี้เราทำไว้สองเดือนนะคะ เราจะมารื้อดูว่า หัวเขาใหญ่แค่ไหนแล้วนะคะ อันนี้เรา เราทำในวัสดุปลูก ดินปลูกที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ผสมทราย เป็นดินปลูกธรรมดา ดินปลูก ดิน ดินถุงอะค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ก็พอที่จะแยกลงกระถางได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คือด่างสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นด่างเหลือง นี่ นี่ อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ ที่จากที่เราชำมาก็ มีเน่าบ้างนะคะ คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเราทำดินปลูกไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จะรอด ถ้าจะให้รอด แบบ ชัวร์ๆเลยก็คือจะเป็นทราย ขุยมะพร้าวผสมกับทรายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่มีหัวเลยค่ะ คือถ้าจะเป็นเขาเป็นตอแบบนี้นะคะ เขาจะ เขาจะมีหัวช้า แต่ว่า คือถ้าเขามีรากแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเอาลงกระถางปลูกได้แล้วนะคะ รากเขาเยอะแล้วค่ะ อันนี้คือรากเยอะมากค่ะ ถ้าเราลง ดินปลูกดินถุงนะคะ ถ้าเราชำที่ดินปลูกดินถุง รากเขาจะเยอะมากเลยค่ะ อันนี้นี่เราได้ผ่านะคะ ผ่าเป็นสี่ เป็นสี่ชิ้นนะคะ แยก แยกต่อเป็นสี่ชิ้น แต่ว่ารากเขาออกแค่ ก็จะเป็นสองชิ้น ถ้าถ้าถ้ารากเขาออกเต็มไปหมดเราก็สามารถที่ เอ่อ ที่จะเอาลงอย่างนี้ได้เลยนะคะ หรือหรือตอนนี้เราก็จะลงได้ลงดินกระถางปลูกได้ค่ะ ถ้าเราผ่าแบบนี้ก็คือเพื่อที่จะให้หัวเขาใหญ่ ทีนี้เขายังไม่มีหัว เราก็สามารถ เอาลงกระถางปลูกได้เหมือนกันค่ะ เขาก็จะไปสร้างหัวต่อ นี่นะคะ อันนี้คือลงกระถางปลูกได้หมดแล้ว นี่ค่ะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องล้างรากเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถที่จะเอา ลงกระถางปลูกต่อได้เลยค่ะ ไม่ต้องล้างรากก็ได้ นะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้จะเป็นด่างเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่มีหัวนะคะ แต่เราเราจะเอาลงกระถางปลูกพร้อมกันหมดเลย ก็เขาก็จะได้แบบเป็นรุ่นๆไปอะค่ะ นี่ค่ะ ที่เราสลับ ทำคลิปไม้มงคลหลายๆตัวนะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่ให้เพื่อนๆเบื่อนะคะ บางทีเราไลฟ์แต่ไม้มงคลตัวเดียวเพื่อนๆก็เบื่อ ก็จะสลับกวักใบโพบ้าง กวักมรกตบ้าง กวักมรกตดำด่างชมพูบ้าง กวักมรกตด่างเหลืองบ้าง ด่างเลมอนบ้าง แล้วก็ด่างขาวก้านเขียวบ้าง อันนี้ก็จะเป็นหัวอย่างนี้แล้วนะคะ สามารถลงกระถางปลูกได้หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ของเราก็จะมีกวักมรกตอยู่หลายตัวนะคะเพื่อนๆ กวักมรกตดำ แต่อันนี้ก็น่า อันนี้เป็นกวักมรกตดำนะคะเพื่อนๆ เราเอามาชำรวมกับกวักมรกตด่างเหลือง เพราะว่าบางทีกระถางเราไม่พอ อันนี้คือรากเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็กำลังสร้างหัวแล้วก็กำลังสร้างหน่อ ถ้าเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเขาสร้าง สร้างหัวมานะคะเพื่อนๆ เขาจะมีหน่อรอบตอเลยนะคะเพื่อนๆ หน่อเขาจะเยอะ หัวเขาจะใหญ่แล้วหน่อเขาจะเยอะมาก อันนี้ สร้างหัวมานิดเดียวแต่ว่าเขามีหน่อออกมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาสร้างหัวมานิดเดียว แต่ว่าเขากำลังจะมีหน่อ เขาจะมีหน่อไว อืม อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้ไม่รอดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เน่า เนี่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์ของการชำ เอ่อ ดินถุงที่เราไม่ได้ผสมกับทรายก็จะมีโอกาสเน่าบ้าง แต่ก็ส่วนน้อยนะคะที่เน่า เพราะเราไม่ได้รดน้ำบ่อยนะคะ เราต้องดูหน้าดิน การรดน้ำก็คือดูดูหน้าดินว่าหน้าดินเขาแห้งไหม แล้วถ้าแห้งมากๆเราถึงจะรดนะคะเพื่อนๆ งั้นเขาจะเน่าค่ะ เรามาดูอีกกระถางหนึ่งกันนะคะ อืม โห อันนี้ อันนี้ไม่มีเลย อันนี้ไม่มี อันนี้ต้องทำต่อนะคะเพื่อนๆ บางทีเราทำพร้อมกัน แต่ว่าการการงอกของรากเขาก็ไม่พร้อมกันก็มีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ คือเน่าไปแล้วนะคะเพื่อนๆไม่รอด โห อันนี้ อันนี้หัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ หัวเบ้อเร่อเลย แต่ว่าไม่ ไม่ค่อยด่าง อันนี้จะเป็นกวักมรกตแคะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาชำรวมกระถางเดียวกัน นะคะ ก็จะมีหัว อืม อันนี้คือประมาณ ทั้งหมดสามก้านค่ะเพื่อนๆ สามก้านนะคะ ที่เราเอาทำก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ด่างเหลืองได้ทั้งหมด สิบเจ็ด กระถางนะคะเพื่อนๆ ที่เราจะเอาลงกระถาง สิบเจ็ด กระถาง ทีนี้เรา อ๋อ ยังเหลืออีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารื้อแป๊บนึงนะคะ สิบเจ็ดละ พอดีเอาหยิบออกไปวางไว้ข้างนอกก็ลืมไปเลย ว้าว สิบเจ็ด อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีด่างเท่าไหร่นะคะ แต่ก้านเขาชมพูมาก อาจจะเป็นบางใบค่ะ แต่ก้านเขาชมพูทุกก้านเลยค่ะ ก้านเขาด่างทุกก้านเลย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าค่ะเพื่อนๆ จะได้ทั้งหมดด่างเหลืองทั้งหมด ยี่สิบห้า กระถาง เดี๋ยวเรามาดูด่างเลมอนกันบ้างนะคะเพื่อนๆ นี้ก็จะเป็นด่างเลมอนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราจะเขียนป้ายไว้แบบนี้นะคะ ทวนความจำค่ะ เพราะบางทีใบเล็กๆอย่างนี้ บางทีใบเล็กๆอย่างนี้เราก็แบบเอามาทำรวมกันเราก็หลงนะคะ ว่าอันไหนเป็นด่างเหลืองอันไหนด่างเลมอนค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นด่างเลมอน ระยะเวลาการชำด่างชำพร้อมกันนะคะ ใช้วัสดุปลูกที่ทำดินถุงเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะออกราก แต่ว่าหัวเขายังเล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ การออกรากเขาก็คือลงกระถางได้แล้ว อืมค่ะ อืม อันนี้รากเยอะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ จะเป็นตัวนี้จะเป็นด่างเลมอน เออ นี่นะคะ ด่างสวยเลยนะคะ ด่างเลมอนเขาจะออกด่างเหลืองๆส้มๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเขาออกหน่อมาใหม่นี่สีเขาก็ยังไม่ชัดนะคะ ด่างเลมอนเขาจะค่อยๆเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือมีหน่อออกมาแล้วนะคะ มีรากมีหัวแล้วก็มีหน่อเลย แต่นี้ไม่มีราก อันนี้เป็นตอนะคะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้เราจะต้องเอาไปทำต่อค่ะเพื่อนๆ ก็คือต้องแยกไว้ว่าเป็นด่างเลมอน เพราะด่างเลมอนตอนนี้ราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงกว่าด่างเหลือง อันนี้ไม่ด่างเลมอน ยัง อันนี้ค่ะ ประมาณนี้เป็นด่างเลมอนกระถางที่สองนะคะเพื่อนๆ โห อันนี้ อันนี้รากยาวมาก แล้วแต่จริงๆนะคะเพื่อนๆ บางทีเราทำพร้อมกันแต่ ดูดิ โห อันนี้ อันนี้ทึ่งเลย รากทะลุกระถางเลย โห โห หัวใหญ่มากเลยค่ะ ระยะเวลาการชำพอๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ อืมค่ะ หัวใหญ่มากเลยค่ะ ระยะเวลาการชำก็พอกันเลย แต่หัวเขาใหญ่ แต่อันนี้ดู ไม่มีหัวค่ะ มีแต่ราก รากแค่นี้เราก็สามารถเอาลงกระถางได้เหมือนเดิม นี่นะคะ นี้นี่ อันนี้คือด่างเลมอน นะคะ หัวก็จะประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆ ด่างเลมอนก็จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกระถางนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดสิบแปดกระถาง นี่เรามาดูแคะ กวักมรกตแคะหลุดด่างนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้ ทำการตัดเอากิ่งที่ เหมาะที่จะทำได้แล้วค่ะ เอาออกแยกออกมาชำเพื่อขยายพันธุ์นะคะ เป็นแคะหลุดด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ ระยะเวลาการชำก็พอๆกันค่ะ สองเดือน นี่อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราทำวัสดุ ปลูกดินถุงเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำทราย เขาก็ รอดค่ะ แต่เราเราจะควบคุมน้ำ น้ำที่เราลดเขา ช่วงที่เขาทำอยู่ คือจะไม่ลดน้ำเยอะเกินนะคะ เราต้องเอาไว้ในร่มแล้วก็รอให้หน้าดินแห้งสักประมาณ อาทิตย์กว่าๆค่ะเพื่อนๆ อาทิตย์กว่าๆเราถึงจะลดน้ำ แต่เราก็กะไม่ได้อีกแล้วนะคะว่าบางทีฝนตกอย่างเงี้ย ก็น่าจะประมาณสองอาทิตย์ <laughs> ดูจากอาการ นี่นะคะ มีรากทั้งคู่แล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะให้ดู จึ๊บ เดี๋ยว อันนี้เราได้ทำการย้ายย้ายที่ ย้ายที่แกะ กระถางนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตก นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมีแค่หลุดด่าง แล้วก็อันนี้ จะเป็น กวักมรกตด่างขาวก้านเขียว ที่เขาหลุดอะค่ะ ใบเขาหลุดหลุดด่าง เอ่อทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า หกแปด นะคะเพื่อนๆ เราก็จะ รื้อดูนะคะว่าเพื่อนๆว่า เขามีหัวมีรากหรือยังพอที่จะแยกลงกระถางวัสดุปลูกได้หรือยังอะไร อันนี้ก็จะเป็นเวลา เกือบ เดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆที่เรา ที่เราทำก็วันนี้ก็เป็นวันที่ อืมเป็นวันเป็นวันที่สองเดือนกรกฎานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าเขามีหัวมีรากหรือยัง อันนี้ทำระยะเวลาการชำเดือนกว่าๆอู้ มีรากแล้วค่ะ แต่ว่าหัวเขายังเล็กอยู่ แต่ก็สามารถที่จะแยกลงวัสดุปลูกได้เลยค่ะเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด เอ่อประมาณห้ากระถาง ห้ากระถางค่ะเพื่อนๆเราจะเลื้ดู เอ่อก็จะลักษณะเดียวกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆหัวนี้หัวเล็กแต่ว่ามีมีรากแล้ว ลักษณะเดียวกัน อันนี้จะจะทำ จะทำก่อนเขาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทำนานกว่าเขาอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน โห รากเขายาวไปถึงก้นกระถางที่ เราใช้มะพร้าวสับรองอะค่ะ รากเขาก็ ไซเข้าไปก็ทำให้แกะยากนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ รากเขาแข็งแรงแล้วค่ะ อันนี้คือคือลงกระถางได้เลย แต่เขาหลุดด่างอะค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะลองปลูก เราจะลองขยายพันธุ์ดูว่าถ้าเราเอาหลุดด่างมาเขาจะมีโอกาสด่างไหม แต่ต้นแม่เขาก็ด่างสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ก็คือลงกระถางได้หมดแล้ว อันนี้ อันนี้เป็น เป็นตอค่ะเพื่อนๆ เป็นตอ ก็มีราก มีราก มีราก ก็ได้ทั้งหมด เอ่อ ห้าต้นนะคะเพื่อนๆ ห้ากระถาง อันนี้คือกวักมรกต ด่างขาวก้านเขียวค่ะ ได้ห้ากระถาง เดี๋ยวเรามาดู แคะ แคะหลุดด่างเหลือง ที่เราตัด ทำแบบกิ่งนะคะเพื่อนๆทำแบบก้าน แคะหลุดด่างเหลืองนะคะ เราจะ เรา เราจะไม่ทำใบเลยนะคะ เราจะทำแบบก้านหมดเลย ก็จะได้หมด ระยะเวลาการทำเท่ากันค่ะ ก็จะมีหัวมีรากประมาณเดียวกัน ก็คือรอดหมดเลยนะคะเพื่อนๆ จากที่เราทำแคะ เอ่อ แคะหลุดด่าง กวักมรกตแคะหลุดด่าง ก็คือเขาไม่ เขารอดทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือรอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ทำก้านนะคะ เราเคยลองทำใบดูแล้ว แล้วไม่รอด เราก็เลยถนัด เราก็เลยคิดว่าเราถนัดที่จะทำก้านมากกว่า ก็เลย ตั้งแต่ทำใบแล้วเขาไม่รอด แล้วก็ทำก้านมาตลอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือรอดทุกก้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหัวมีรากแล้วทุกก้านด้วย เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ กวักมรกตแคะหลุดด่างเหลือง เราตัด กิ่งเขามาทำ ก็ นี่อันนี้หัวใหญ่เลยค่ะ แยกได้หลายกระถางมาก เอ่อ พอดีเราย้ายเข้ามาไลฟ์ข้างในนะคะ เพราะว่า ข้างนอกฝนตกแล้วตอนนี้ อันนี้ระยะเวลาการทำเขาก็คือจะทำก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้รากเยอะมาก อันนี้สามารถลง ลงกระถางดินปลูกได้แบบสบายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือลงได้ไม่นานเขาก็จะมีหน่อแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดนี่คือกวักมรกตแคะหลุดด่างเหลืองทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เรา เรายังไม่ได้เคย เรายังไม่เคยซื้อกวักมรกตแคะที่ไม่ด่างมาเลย ส่วนมากเราก็จะ จะซื้อแบบด่างแล้วก็แบบหลุดด่างมาค่ะ อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราให้ดูหัวทุก ทุกต้นเลยนะคะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึง นี่นะคะ ก็คือมีหัวมีรากหมดแล้ว อืม แต่ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เอ่อ กวักมรกตมรกตแท้หลุดด่างก็จะได้ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ทั้งหมดแปดต้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะ เอามาลงวัสดุปลูกนะคะเพื่อนๆ เอามาลงวัสดุปลูกทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ วัสดุปลูกของเราก็ เดี๋ยวยกมาให้ดูค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะเป็น วัสดุปลูกของเรานะคะ อันนี้คืออันนี้คือหินภูเขาไฟนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ เอ่อ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือดินแกบขี้ไก่หมักค่ะเพื่อนๆ เป็นแกบขี้ไก่หมักนะคะเพื่อนๆ ก็คือหมักไว้จน ประมาณเดือนหนึ่งหรือ ความร้อนในถุงเขาไม่มีอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำใส่ไว้ในกระสอบ ดินแกบนะคะ แล้วก็ ลองถ้าเราสมมุติว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเขาใช้ได้หรือไม่ได้ เราก็ลองเอามือเข้าไปคลำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาเขามีไอร้อนอยู่ในกระสอบก็แสดงว่ามันยังใช้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเอามือล้วงเข้าไปแล้ว แกบเขาเลือกไม่มีความร้อนแล้วค่ะ เป็นเอ่อ เป็นเย็นๆนะคะ คือไม่ร้อนแล้ว คือคำเหมือนดินปลูกปกติแล้ว ก็นั่นแหละสามารถใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็นเพอร์ไลท์กับมะพร้าวสับแช่น้ำไว้สามคืนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำการ เอามาผสมกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี มีดิน นะคะ อาจจะเป็นดินถุงนะคะเพื่อนๆ ผสมไปประมาณ ถ้วยตวงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าใส่เยอะเขาจะมีความชื้นเยอะ ก็จะทำให้ เรารดน้ำเยอะหน้าฝนแบบนี้ก็อาจจะทำให้เขาเน่าได้ค่ะเพื่อนๆ ใส่แค่พอให้เขา ยึดต้นไม่ให้โคลงเคงอะค่ะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวเราจะทำการปลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ เราจะปลูกเสร็จแล้วเราจะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ จะไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ลงกระถางเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีด่างเหลืองทั้งหมด นี่ค่ะยี่สิบหกกระถางนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะคือด่างเหลือง ก็จะมีด่างเลมอนทั้งหมด สิบแปดกระถางค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นด่างเลมอนนะคะเพื่อนๆสิบแปดกระถาง ด่างเขียว ด่างขาวก้านเขียวนะคะห้ากระถางค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็น กวักมรกตแคะหลุดด่างนะคะ ทั้งหมดสิบ ทั้งหมดแคะหลุดด่างทั้งหมดสิบเอ็ดกระถางค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เราได้ลงกระถาง กวักมรกตทั้งหมดหกสิบกระถางนะคะเพื่อนๆรวมทุกด่างเลยค่ะ ก็ อี พี นี้ก็ไลฟ์ยาวนิดนึงขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยติดตามแล้วก็ดูจนจบคลิปนะคะขอบคุณนะคะ เพื่อนใหม่ก็ถ้าจะ อยากให้คลิปเด้งทุกๆคลิปนะคะก็กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ